สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้เรามาดู เรามาติดตามนะคะ บ้าน
เราลืมเปลี่ยนสถานะคือข่อยไว้
พี่ ชิดปากแปรนะคะ โอ้ยมีต้นหมอกต้นไม้จัดสวนหยอกสวนยอมเด้อพี่น้อง
ดูสิค่ะตั้ง 2,900 คน
อันนี้
คนเยอะค่ะแป๊บเดียวค่ะ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆบิวกับคุณกีก็กลายเป็นคนสวนไปซะแล้ว
อันนี้นะคะ
โอ้ ยสวัสดี 3,000 ท่านนะคะ
แต่นี่เป็นอภินันทนาการจากเจ้าของที่ใช่ไหมคะ
ไม่พูดพูด
ครับ
แมน
อ๋อจะไม่มีการคิดตังค์
อยากได้เหรอครับย้ายมาอยู่กับผมนะครับ
จะไม่มีการคิดตังค์ใช่ไหมนี่
อยากได้ต้นไม้พร้อมบ้านอยู่มาอยู่กับผมนะครับคุณพอลลี่
เอาฝนก็ตก
อยากได้สวนสวยต้องอยู่ทางนี้นะคะ
คนมาอยู่กับผมไหม
โอ้ แม่ผู้อยากเอามาง่ายมากซะบ่ล่ะ
ให้มาอยู่ไหม ขอล็อกนี้ได้ไหมขอล็อกข้างๆชิดเนี่ย
ฮะโอ้ย
แม่ก็ยังอยากมาอยู่น้ำเลยเด้อ
แม่จะอยากมาจองเด้นะสักหม่องเนาะ
อันนี้ค่ะอันนี้
นี่นะคะ อุ้ยนะคะบ้าน
ทำเลเพชรนะไม่ใช่ทำเลทอง
กากแดดนะ ใช
โอ้โหนะคะ
่
ทำเลเพชรนะ
นี่นะคะ พักกันเด
เป็นตามมาอยู่นำแท้พี่น้องขอสิบ่ได้ใหญ่
้ อ
ดาวไอ
มาผีบ่
ดอกพุธอะไรนะดอกพุธด่าง
อันนี้เป็นพุทธพิชยาค่ะ
โอ้ยฝนทำไมตกล่ะ
พุธด่างพุธด่างพุธด่าง
พุทธพิชยาด่างกับพุทธพิชยาเขียว
อันนี้เหรอคะ
รถข่อยจะเป็นยังเนาะ
ตัวนั้น
เทียนทอง
เทียนทอง
โอ้มีแต่ไม้มงคลนะคะ
ดอกเทียนทองใช่ใช่
แม่ดูไว้นะไปแม่บ้านแม่เถอะต้องทำอย่างนี้
นิวเน้นเป็นไม้ใบ
โอ้
เป็น
มัน
กำลังว่า
ไงครับคุณพอลลี่
คือเอียง
พูดอยู่ติดต่อนี่
สวยค่ะสวย
อันนี้ไซส์
ประสบความสำเร็จไหมมาถามหน่อย
เจ้าของ
เป็นไซออสเตรเลียสีชมพู
คุณไป หาคุณลุงมานะประสบความสำเร็จไหม
ไซออสเตรเลีย
แมน
ก่อยกัน
โอเคใช่ไหม
โอ้ยค่ะโอเคมาก
โอเคฉันบอกแล้ว
กด
โอเค
ว่ายังไงมันก็
เราจะมีหัวเรือใหญ่ในการพัฒนากกอกแล้ว
ดีนะคะสวัสดีนะคะ
โอ้โห
นะคะ
ตรง
พ่อจะเป็นหัวเรือให้เรา
น่านว่าแล้วนะครับ
เป็นอย่างนะเป็นอย่างนะ
ฮะ
ไม่มีจ้าเขาไปซื้อ
ทำอะไรนะ
เป็นหัวเรือให้แล้ว
เป็นจั่งใดบ้าน
ใคร
เอาคุณ
ข้อย
ต้อง
ลุง
เออบ้า
อิจฉาบ่เจ้า
ลี่
เอออิสาหลายอ้ายเอ้ย
ลุงดิด เอาลุงดิดครับมาเป็นหัวเรือใหญ่
นะคะเดี๋ยวจะเข้าไปหาหน่วยงาน
ลุงดินก่อขึ้นบันไดเอาหญ้าเทียมปูให้เต็มเลยปูยาว
หน่วยงานต่างๆนะคะ
ประสานมา
ทางบันไดนะค
ช่วย
ใช่ใช่
ะ
พัฒนานะครับ
ไปเราไปทำคลิป
คนสวนชิดโอ้ยพี่ราตรี
เบิ่งเทียน
เสื้อขาวนะคะเขาเรียกว่าเสื้อขาว
เพื่อนถามข่อยว่า
เขาบอยุแล้วมาเป็นสีดันซ่องนี่มั้ง
เพื่อนถามโอ้ยทีมกระป๋องเอียงนั่นน่ะ
ลุงกี้กาแฟกอกๆเนี่ยมั้ง
เอาเจ้าของช่องมาอยู่ ฝากช่องได้นะคะฝากช่องได้นะคะ
ฝากช่องพอลลี่ชาแนลด้วยนะคะใครที่ยังไม่
ฝากนะคะฝากนะคะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่กับขอ
เจ้าของมันไม่อยู่แล้วอยากทำอะไรก็ได้นะครับ
พอลลี่ชาแนลนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ
อนุญาตอนอวยสักหน่อยนะคะ 2,900 ท่านนะคะ
เอามาให้ยังนี่เดี๋ยวค่อยจะดันส่งค่อยนี่
ขออนุญาต
เอากระดันนี้ล่ะ
อ๋อมันแม่นส่งเจ้าได้ดิ
เอาตามสบายครับตามสบายครับ
นะคะวันนี้นะคะโอ้ยติดไฟเรียบร้อยนะคะตอนนี้นะคะ
โอ้ยอิจฉา โอ้เจ้าคือว่าเขาคือว่าซุ่มเขาคือว่าซุ่มเลยนี่ เจ้าพายุข่อยหินรักรอยประกอบเด้อ
ประกอบอะไร
สวยหรูดูดีมีฐานะนะคะ
เฮ้ยจะบอกมันจะบอกมันจะบอกนะถ้าบ้านอยากไล่นะ
เอาให้หูน้ำเน่ให้หูน้ำเน่
ถ้าบ้านอยากไล่เดี๋ยวจะไปบอกมัน
อยากไล่เน่
ใจเย็นๆนะคะบ้านสวยแท้ๆค่ะแอซิด
แม่ก็โทรมา
นะคะโอ้ยมีฝ้ามีเฟอร์เรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะ
ไฮโซเลยค่ะ
จะย้ายเข้ามาอยู่วันไหนนี่
ยังครับยังปลูกกระเบื้องยังปลูกติดโปสเตอร์แล้วก็ทาสีภายนอกอยู่ครับ
อ๋อ โอเค
ยังเหลืออีกหลายอย่างอยู่ครับ
เหลืออีกอะไร
ผ้าม่านกับท่านไดมาครับไปสร้างผ้าม่านมาอีก30,000 ครับ
อ๋อ ไม่ต้องมีแล้วมั้งผ้าม่านน่ะ
เป็นคนเปิดเผยมาทำไม
เป็นคนเปิดเผยไม่ต้องติดหรอกใช่ใช่ไม่ต้องติดผ้าม่านเลย
แก้ผ้ายางทงๆเลยมันบ่ครับผม ไฟน้ำมันในเข่าครับถึงไฟจะเข่าแต่น้ำมันในเข่านะครับ
อ๋อน้ำยังไม่เข้านะ
เฮ้ยอะไรมา
อุ้ยอะไรอ่ะ
ก็ยังเหลือสี่บ้าน
นางฟ้าเหมือนไหมเหมือนไหม
นะ
เหมือนนางฟ้าเปล่า
อะไร
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอา
อะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวหาเดี๋ยวเฮ็ดยามใดละเตียวแตกโลดปวด
เอา
Happy birthday
คือเป็นจังสั้น
To you
to you
ตึงตึง
Happy birthday
ผนังคือฟ้าแอม
วันเกิดผู้ใด
มันเกิดหมอนัท
ผนังเราใช้เป็นแผ่น
ฮะ
หมอนัทหมอนัทหมอนัท
สำเร็จนะคะ
โอ้โหแบบเค้กแบบ
เป็นแผ่นสำเร็จ
ขนาดซื้อเดินขึ้นมานะเขายังแบบโอ้โห
โอ้ 32 ปีนัดเท่าระบอนัด
หมอนัดไหนอ่ะ
หมออยู่ซ้ายหมอนัท
หมอนัท
คอยขึ้นประจักษ์วะ
เพื่อนที่เอารถแห่มาดิ
โอ้โห
มันจะเอารถแห่มา
นะคะสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะคุณหมอนัทนะคะ
โอ้ย หมออยู่ไหนน้องเก๋
หมอนัทเพิ่นเอาซื้อเค้กมาให้ละหมอนัท
นะคะชอบต้นไม้จะจัดสวนเก่งใช่ค่ะ
นึกว่าวันเกิดไอ้ซีข่อยสีสลมสนอก
บายวันเกิดข่อยยังสิมามื้อนี้
ดีหวัดดีสมเย็นทุกคน
วันเกิดข่อยน่ะสลองพร้อมกันกับปีใหม่ครับเท่เดียว
พี่ออมพี่ออมพี่ออม
เอาบ้านพิชิตนี่แหละ
แล้ว
อ๋อ
เนาะ เอาตรงบ้านพิชิตนี่แหละ
แบบประหยัดนะคะเทือเดียวงบประมาณเทือเดียวนะคะกินพร้อมกับปีใหม่
เปรียผมเหมือนคนบางคนเลยหันมาดิน้องนิว
เซ่ เซ่ เซ่
นะคะนะคะนะคะ
อย่าสะบัดแห้งอย่าสะบัดแห้งอย่าสะบัดแห้ง
เอาเทียนมาเลย มาเป่าให้หมอนัทเลย
หมออยู่ไหนหมอ
หมอนัทอยู่ช่องนี้หรือเปล่าหมอนัทน่ะ
อยู่ไหน
หมออยู่หรือเปล่าเนี่ย
หวัดดีสมเย็นทุกคน
พี่ออนพิมพ์ผิดหรือเปล่า
บายมั่งมีนะครับรูทีนแซดนะครับ เราทำงานกันตลอดเวลาเลยนะครับผม
เจ้าของ บ้านโทรมาด้วย เอ้ยเจ้าของบ้านมาดูบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เราทำงานกันตลอดเวลาแล้วนะครับบายมั่งมีรูทีนแซดนะครับ ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตานะครับผม
ค่ะ
ได้ ซีนิเฟกนะคะ หรือว่าตัวพ่นคอพ่นคอ
อ้าวปวดข้อปวดเข่าก็นึกถึงซินิเฟล็กนะครับ ถ้าสายตาผ้ามัวในการชมไลฟ์สดและช่อง YouTube
ไม่น่ารักจัง
ต้องนึกถึงรูทีนแซดนะครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณปากเสียหรือปากเหม็นนะครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ อะไรคุณชิด
โอเคซี
โอเคคลีนนะครับโอเคซี่นะครับผม
โอเคสิ <laughs> อาศัยเขาโฆษณาให้เนาะ
ปากเจ้าบดีปากเจ้าเหม็น ปากเจ้าเอาหลายซีดไปเลยโอเคซี่นะครับโอเคซี่บายมั่งมีลูทีนแซดนะครับโอ้ยโทรศัพท์มาเลยเด้อครับค่อยบ่รับก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพักไปก่อนเด้อครับผม
ตอนนี้นะคะ มีเค้กวันเกิดนะคะของหมอนัทนะคะ
สวัสดีจ้าอันนี้จะเป็นเค้กวันเกิดพี่กิ ซื้อมาให้หมอนัทนะครับ
อุ้ยน่า mermaid นะคะอุ้ยน่ารักแท้ๆได้พี่น้อง
เค้กวันเกิดของหมอนัทนะครับ หมอนัทมาไป อันนี้พี่กิซื้อมาให้นะครับผม คุณกิตลกนะครับผม
ฝนก็ตกแท้ว่า
คนสวนที่น่ารักครับผม คนสวนที่น่ารักครับ ก็เห็นอยู่ถามอยู่นั่นมาสั่นนะเห็นอีหยัง เห็นอย่างจ้าน้องเล่นเก๋ครับผม
มาเก็บคลิปนะคะตัวนี้นะคะ
ฝนตกฝนตก ฝนตกครับ
อ้าวฝนตกรถข่อยจะเป็นยังไงวะ
โอ้ยรถเปื่อยนะแม่
รถไฟฝ่านะเมีย
เออเปื่อยนะแม่
ไปเอาข่อยไป
อ่ะเราดูหน้าบ้านก่อนนะครับผม
ปิดสวิตช์ไว้ก่อนเด้อ
เลยครับผม สวยเค้กครับผมวันนี้พี่กี่เขาซื้อมาให้หมอนะ น้องชิดด้วยจ้าขอบคุณครับหมอนัดหายไปนานแล้วว่าสัน หมอนัดเขายังอยู่ช่อง
อู้ยนะคะ มีต้นมงต้นไม้นะคะโอ้ต้นนี้นะต้นเท่าไหร่พี่ชิด
คุณกี่นะครับผม ฮะ
ต้นเท่าไหร่นี่
ถ้าคุณกี่ก็ไปซื้อเองก็อยู่ที่180นะครับถ้าเราไปซื้อ้เองก็อยู่ที่250ครับ
โอ ไม่ใช่หรอก400กว่าบาทนู่นซื้อมา
อยู่กรุงเทพอ่ะ400
อยู่บ้านเราก็เหมือนกับใหญ่ขนาดนี้น่ะ
อ๋อเหรอ
เออบางทีก็300 350อย่างงี้
อันนี้พวกผมใช้เส้นครับ
โอ้เดี๋ยวจะมาขอใช้เส้นเนาะ
มันจะต้นละ400ครับ400-500ครับอยู่กรุงเทพครับ
อยู่แบบเมืองเฮาบ้านเฮาก็คือกันนั่นแหละ
แม่นบอกครับผมเค้กน่ารักเหมือน
แต่เขาต้องมีเส้นใหญ่มากๆนะถึงได้ราคานี้นะ
ลูกเลย บ้านน่ารักน่าอยู่มากครับครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะจ๊ะนะครับผม
นะคะ อุ้ยมีต้นอันนี้ด้วย
น้ำพุหน้าบ้านเลี้ยงปลา ดุก
อันนี้เอาไว้ให้คนนั่งบ่
ต้นหยังพ่อใหญ่ประสันว่าต้นนี้หยังครับพ่อใหญ่
เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
อะไรนะต้นอะไรนะต้นไทรอะไรนะ ต้นไทรหยังก่อน ผมบ่หูกันครับ
ฮะ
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 อ๋อไซออสเตรเลียสีชมพูครับผม
ไซออสเตรเลียสีชมพูเด้อ
ไซออสเตรเลียสีชมพูนะครับหมุนหมุนค่ะครับผมไซบาหลีนะครับไซบาหลีอยู่นี่ครับไซบาหลีอยู่ข้างบ้านนะครับ
ผลิตน้ำมันรู้จักเด้ออันพืชพันธุ์อันนี้ เรี ยกซื้ออีหยังซื้ออีหยังนะคะ
ไซ ไซเขาเรียกอะไรนะไซ
เพราะว่าไม่ใช่คนอันที่รักต้นไม้เนาะไม่ใช่คนอันไม่ค่อยมีความรู้เรื่องต้นไม้สักเท่าไหร่นะคะต้นอะไรชื่ออะไรนะคะ
ก็ไป พาจะไปเที่ยวเล่นที่ บ้านน้องชิดครับผมได้ครับผมไซเกาหลีก็มีนะครับอันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นไซออสเตรเลียนะครับผมไซเกาหลีโน่นครับ
แต่คุณกี่นี่เขาจะ มีความรู้นะเรื่อง
เกาหลีเป็นฟอร์ม
ที่
เกี่ยวกับ
เล็ก
คนสวยคนสวยเขาจับอยู่นะครับ
ต้นไม้นะ
คนช่วยเอาเสียงออกเสียงดีๆแล้ว
ครับผม คนสวยครับไม่ใช่คนสวนนะ
อีหยังก็บ่ทันแล้วคือเปล่าแต่งแท้เพื่อนนี่แหม่
อ๋อเป็นยังครับ
มีปัญหาอยากมีปัญหานี่แหม่
ครับวัสดุอุปกรณ์ผมซื้อมาเบิดแล้วได้ครับ
หมู่บ้านคนอยากไล่นะแหม่อยากไล่เด้
โอ้ไซเกาหลี อยากไล่ครับอยากไล่ไม่ใช่ยากไล่นะครับผมอยากไล่ครับหมู่บ้านอยากไล่ครับผม
<laughs> อยากไล่สด <laughs> มีความสงสัย
อยากไล่สดนะครับต้นไทรไปเลยนะ แบบออฟฟิศสไตล์ส่วนตัวครับผมจองตรงไหนดีครับ
อาจจะ
หน้าบ้านก็มีนะครับหน้าบ้านนี่ตรงนี้จะว่างนะครับผมตรงนี้จะบ้างนะว่างนะครับ
ยาก
ข้างหน้านี้จะเทปูนเหรอคะ
หมู่บ้านสวนยางไม่เหงาอีกต่อไป
เราจะเน้นเป็นธรรมชาติเจเราจะใช้หินโรย
มีโอ่งมังกรเอาไว้เลี้ยงปลากัดนะชิดว่าสันมา
อ๋อ ทรายนี่ เพื่อ หินทรายนี่เอามาเพื่อ
ผมไปดูอันนี้ไว้อะ ป้ายอะไรนะป้ายมั่งมีมีน้ำพุด้วย ป้ายมั่งมีสีสุข
อ๋อ
มีน้ำพุด้วย
มีน้ำพุ2,000 กว่าบาท
แล้วมันเป็นสีรอบอ่ะมันจะเข้ากับบ้านผมด้วย
เพื่อน
แมน
นี่คือการอ่ะ
มันเท่าไหร่นะ2,500แล้วอะที่เบิ่งราคาไว้
ครับไปต่อมันไว้2,200ครับ
โอ้คันนิ้วไปได้2,000
โอเคครับจัดให้นะครับ
นี่คือ
อ้าว
ไปได้
การ
ไม่ใช่ไซเกาหลี
2,000
คุย
ไซเกาหลีอีกต่างหากนะครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
นี่อยู่ข้างพิชิตนะใกล้ๆนะ
ปูย่าหน้าบ้านนะครับปูย่าหน้าบ้านเอาไว้ให้คนนั่งมากางเต็นท์นอนหน้าบ้านได้นะครับผม
ปรึกษาโครงการของมหาเศรษฐีเขานะคะ เราก็ได้แต่ฟังนะคะ ค่ะ
แมน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พลิชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ครับเดี๋ยว ปูย่าเทียมหน้าบ้าน นี่ครับหินผมเตรียมมาแล้วนะครับ